สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะวันนี้ แม่จะมาทำคอนเทนต์ตามล่าหาการ์ดทอง
อาเทน
คือว่าแม่เห็นเซ็นเตอร์ไปซื้อขนม แคมปัสนะคะอย่างนี้ ซื้อทุกวันซื้อ ซื้อแล้วก็ได้การ์ดอย่างนี้มานะคะคุณแม่ก็เลยสงสัยว่าหนูจะซื้ออะไรมาเยอะแยะเพราะว่า เห็นหนูซื้อทุกวัน เซ็นเตอร์บอกว่าเซ็นเตอร์ตามหาการ์ดทอง การ์ดทอง ซึ่ง มันจะไม่ค่อยมีมันจะมีเป็นบางห่อเนาะนี่การ์ดทองจะเป็นอย่างนี้นี่ อันนี้จะเป็นการ์ดธรรมดา <laughs> ทีนี้แม่ก็เลยสงสัยว่า ในหนึ่งแพ็คเนี่ย ขนมแคมปัสเนี่ยจะมีการ์ดทอง กี่ใบเรามาตามล่าหาการ์ดทองกันค่ะ แม่จะมาแกะนะคะว่า ขนมแคมปัสเนี่ยวันนี้แม่ไปตลาดมาแม่ก็เลยซื้อมาให้เซ็นเตอร์ก็อยากรู้ว่าในในหนึ่งแพ็คเนี่ยมันจะมีการ์ดทองกี่ใบหรือว่าไม่มีเลยนะคะหนึ่งแพ็คเนี่ย แม่ซื้อมานี่ราคาห้าสิบบาท ก็จะมีสิบสองห่อเราจะมาดูนะคะว่าเราจะมีการ์ดทองกี่ใบเอ่อวันนี้มาทำคอนเทนต์ดูนะ
ใจ
หรือว่าไม่มีเลยอ่ะเซนเตอร์แกะ จะมีบอ นี่ เซนเตอร์ซื้อทุกวันซื้อเยอะมากเนี่ย
แม่แกเลย
ห่อละห้าบาทนะคะซื้อตามร้านค้าตามตามหมู่บ้านนะคะนี่ อยากให้ทุกคนดูว่าเป็นเงินเท่าไหร่เนี่ย อืมเพื่อหาการ์ดทอง
ได้เลย
แกะเลยแกะแต่การ์ดนะลูก แกะแต่การ์ดนะลูก การ์ดทองเพิ่น
ใบเลย
การ์ดทองเพิ่นเนี่ย
พอได้
เห็นไหมห่อแรกไม่ใช่นี่ ห่อแรกเป็นการ์ดธรรมดา
ข้อที่สอง
ห่อที่สอง
ไม่ใช่
มันไม่ใช่อีกแล้ว มาดูกันนะคะสิบสองห่อมันจะเป็นการ์ดทองกี่ใบ
ข้อที่สาม
มันจะเป็นการ์ดทองจากใบเนาะ
ไม่ใช่
สามก็ยังไม่ได้นะคะสามยังก็ยังบ่ได้การ์ดทองจากใบ เซนเตอร์ซื้อมาซื้อมือ
ใบที่สี่ก็ไม่ได้นะครับ ใบที่ห้า
แยกไว้ก่อน
ไม่ได้
โอ้ยแมว โกโก้อะไร อี มีมีโอ้
ไม่ได้
อันนี้ก็บอแมน
แม่บอกภาษาวัด
อันนี้ก็ไม่ใช่นะคะ ตอนนี้เราแกะมาแล้วห้าห่อ
อันนี้ก็ไม่ใช่แล้วห่อที่หก
ยังไม่ ยังไม่ได้การ์ดทองสักใบ
ซ้ำนะครับ
อันนี้ก็ไม่ใช่
โอ้
โอ้ย คอนเทนต์นี้คุณแม่ลงทุนให้คุณลูกเลยนะคะนี่
แบ็กกระดำนะครับแบ็กกระดำ
นี่ยังไม่โอ้ยยังไม่ได้สักใบเลยค่ะ อืม
ไม่ได้อ่ะ
อืม ตอนนี้เราเหลือ สี่ห่อสุดท้ายแล้วนะคะ ดูว่าเราจะได้หรือเปล่า
แกะพร้อมกันเลย
เซนเตอร์จะได้หรือเปล่า
แกะพร้อมกันไปเลย
เออ เอาออกมาเลย
มาดูกันนะครับ
แมวมากวนอีกแล้ว
ไม่ใช่นะครับ
อันนี้ก็ไม่ใช่
ไม่ใช่
โอ้โห อันนี้ก็ไม่ใช่
สองหมดสุดท้ายไม่ใช่
โอ้โห ไม่ใช่
ซ้ำ
ห่อสุดท้ายแล้วนะคะ อย่าบอกนะว่าไม่ใช่
ใช่
โอ้โห ทุกคน นี่ค่ะ สิบสองห่อไม่มีการ์ดทองสักใบ ในแพ็คนี้ไม่มีนะคะ ปรากฏว่าเราไม่ตามล่าหาการ์ดทองวันนี้เราไม่ได้สักใบค่ะ
บ๊ายบาย
เดี๋ยว เดี๋ยวอนุถือไว้ โอ้โห นี่ เซ็นเตอร์ตามหามาเยอะมากนะคะ นี่ นี่ อันนี้ที่ซื้อตามร้านค้านะคะห่อละห้าบาทเนี่ย ก็ไม่ ก็ไม่รู้ว่าเขา คุณแม่ก็ไม่รู้นะคะ ว่าเขา เด็กๆเขาทีแรกเขาทำอะไร แม่เริ่มไม่สังเกตเห็นว่าขนมเต็มบ้าน น้องบอกว่าน้องหาการ์ดทอง ซึ่งน้องก็ได้มากันเนี่ยค่ะ นี่ น้องดีใจมาก ดูสิ
ได้แบกกระดำด้วย
นี่ ที่น้องสะสมมานะคะ อันนี้ ที่น้องได้มาก่อนหน้านั้น อันนี้หนูถือ อันนี้ของหนู อ่ะสรุปแล้วหนึ่งแพ็ควันนี้เรา อู้เราไม่ได้การ์ดทองสักใบเลยค่ะทุกคน ดูสิขนมอ่ะ อืม ขนมกองกอง อ่ะเราจะจบคลิปกันแล้วนะคะ
บ๊ายบา
ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะ
ย
สำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ เซนเตอร์สวัสดีนะ
ครับ
ค่ะ